มันจะมีความฟินหนักมากขึ้นเพลงต่อไปเป็นยังไงคะพี่นัทขา
อ่า แค่ชื่อนี่ผมบอกเลยว่าหวาดเสียวมากๆแค่ชื่อว่าหนีบเกี๊ยวนะฮะ
ยังไง หนีบเกี๊ยว
ไม่ใช่ตัวอื่นนะฮะกอไก่นะครับหนีบเกี๊ยวกับโอชิเกี๊ยวซ่าครับ
ก่อนหน้านี้เราฟินกันไปแล้วกับงานที่แล้วที่แบบว่าอุ้ยสองหนุ่มคนนี้เขาทำอะไรกันนะ
ครับ อ้าวมีใครอยู่ในงานคนนั้นบ้างขอเสียงหน่อย เออ
แล้วฝั่งนี้เขาป้อนด้วยอะไรอ่ะ แล้ววันนี้อยากเห็นอีกป่ะ เข้าใจกันนะสามหนุ่มนะเมื่อกี้พูดแล้ว
ครับ อือหือ
เราจะ มีเกี๊ยวซ่าให้อ่ะขอดูเกี๊ยวซ่าหน่อยนะคะโออิชิเกิลค่ะ มีเกี๊ยวซ่าแบบนี้
ครับ
วิธีทำเราจะขอให้ส่งเกี๊ยวซ่าจากคนแรกไปจนถึงคนสุดท้ายแล้วก็วางลง
ครับ วางที่จาน
แต่การส่งธรรมดา กินตะเกียบแล้วก็กินที่บ้านก็ได้ป่ะ
ใช่กินที่บ้านกินที่ไหนก็กินได้
เพราะฉะนั้นวันนี้เราขอใช้
ปากแล้วกันครับ เมาดูเมาไปเลย
กติกาเดี๋ยวให้น้องกัปตันมาอยู่ตรงกลางหน่อยลูกมานะคะภาพหนักภาพไม่ไหวกับเงินอ่ะ
อ่า ครับ ครับผม โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตำแหน่งนี่น่าหวาดเสียว
ยืนห่างๆกันหน่อยได้ไหม ยืนห่างๆกันนิดนึง
ครับ
เราจะเริ่มที่การสาธิตนะคะน้องเงิน จะเอามือหยิบหรือจะเอาปากหยิบก็ได้นะลูก ส่งต่อไปที่น้องไวเป็นคนสุดท้ายและน้องไวเอาไปใส่จานตรงนู้นโอเคนะ
อ่า ใช่ครับ
เรามีเวลาให้30 วินาที
อ่า
ทีมไหนทำเกี๊ยวซ่าได้มากที่สุดทีมนั้นเป็นผู้ชนะไปอ่ะ ทำไมยังงงอะไรลูก
เขาถามปากใช่ไหมครับผม
ปากลูกจะใช้อะไรถ้าไม่ใช่ปากเอาพร้อมแล้วอ่ะจับเวลาไปเลย30 วิ โอ้โห
รีบถ่ายรูปเลยฮะตอนนี้นะฮะรีบถ่ายกันเลย
เร็ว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 เงินมาอีกเร็วเร็วมีอีกมีอีกเรามีเวลาให้30 วิ
ตอนนี้ทีมเรายังเดินอยู่นะครับยังเดินอยู่
30 วิ30 วิ
เอาละฮะ
30 วิ
ชิ้นที่สองกำลังต่อมา ทีมที่สองไปแล้วฮะทีมที่สามยังไง
เร็ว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 
ทันไหมทันไหม
เร็วเร็ว
ทันไหม
อีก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  ชิ้นสุดท้ายแล้วชิ้นสุดท้าย
เกี๊ยว เกี๊ยวมันจะหล่นเอาไว้ใกล้ๆหน่อยเกี๊ยวมันจะหล่นเกี๊ยวจะหล่น ว้าว บอกแล้วว่าเกี๊ยวจะหล่นให้เอาใกล้ๆหน่อย
ไม่เป็นไรไม่ กติกาเป็นอย่างนี้
ครับใช่แล้วฮะ
เข้าใจตรงกันนะคะทีนี้เรามาดูของรางวัลบ้างโออิชิเกิร์ลค่ะสำหรับเกมนี้เราได้ของรางวัลอะไรเอ่ย
อือฮึ อ่า ขอเรียนเชิญรางวัลหน่อยครับ
ฝั่งโน้นฝั่งโน้น
ทางไหนทางไหน เอ้
แทนแทน
ย
ปกติ
ครับ
น้องเงินครับปกติแฟนๆถ้าเรานั่งดูซีรีส์ Love Sick เขาจะม อาการยังไงอ่ะ
ต้องแบบ
ต้องเป็นยังไงอ่ะ
จิกหมอนแตกกันเลยทีเดียว
เพราะฉะนั้นวันนี้ของรางวัลสำหรับเกมนี้เป็นหมอนนะคะพร้อมปลอกหมอนรูป สามหนุ่ม
สามคนเลยพร้อมลายเซ็น
สามคนเลยพร้อมลายเซ็นด้วย เอาอย่างนี้จุ๊บโชว์ก่อนเลยดีกว่า
โอ้
จุ๊บก่อนเลยจุ๊บก่อนเลย
ย โอ้ย
อ่ะเงินอย่าน้อยหน้าไปเลยจะบดขยี้ก็ได้
โอ้ น้องเงินโอ้
อ่ะ
เดี๋ยวเมื่อสักครู่นี้ฮะน้องเงินเนี่ยเขาเลือกที่จะจุ๊บตรงนี้เพราะอะไรฮะ มันมีเหตุอะไรบางอย่างใช่ไหม